สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนไปดูบรรยากาศ Coohom ที่งาน Architect'24 ณ Impact Arena Challenger Hall 3 จะมีกิจกรรมอะไรสนุกๆ และน่าสนใจให้ทำบ้าง ตามไปดูกันเลย เมื่อเข้ามาที่ Challenger Hall 3 แล้ว ก็สามารถมาพบกับเราได้ที่บูธ Lot Number L817 ยังเข้ามาพบกับเราได้อีกหนึ่งวันนะคะ พรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้ว วันที่ 5 พฤษภาคม 2024 ค่ะ เมื่อมาถึงที่บูธก็จะมีกิจกรรมให้ทำมากมาย เช่น Inspiration Space ซึ่งท่านสามารถลองเปลี่ยน Material ของเฟอร์นิเจอร์ได้เลย นอกจากนี้เรายังสามารถให้ท่านได้ทดลอง generate ภาพและวิดีโอผ่านเว็บไซต์ Coohom เพื่อให้ท่านได้เห็นคุณภาพของภาพและวิดีโอที่ generate ผ่านเว็บไซต์ Coohom ของเรา และอีกกิจกรรมที่ท่านไม่ควรพลาดเลย นั่นก็คือฟังก์ชัน AR ของ Coohom ซึ่งท่านสามารถสแกน QR Code ผ่านโทรศัพท์ของท่าน และทดลองใช้ฟังก์ชัน AR ที่สนุกๆ ได้เลยณบูธแห่งนี้ ใครที่plan มางาน Architect'24 ในวันพรุ่งนี้ ก็อย่าลืมแวะมาที่บูธของเรานะคะ เรามีกระเป๋าผ้าน่ารักน่ารักแจกให้ด้วยนะคะ